อยากจะให้คนในชุมชนเนี่ยที่เป็นรุ่นหลังเนี่ยรู้รากเหง้าของอำเภอตะพานหินว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีชุมชนที่รุ่งเรืองเนี่ยคือชุมชนเสาปั้นจั่น เสาปั้นจั่นเนี่ยคือชุมชนเก่าแก่ของอำเภอตะพานหิน ชุมชนย่านนี้เมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นชุมชนที่มีการค้าขายเจริญรุ่งเรืองมาก มีตั้งแต่ร้านขายไม้ มีตั้งแต่ร้านขายข้าวสาร นะฮะมีสถานีอนามัย มีธนาคาร มีที่ว่าการอำเภอจะอยู่บนถนนเส้นเสาปั้นจั่นนี้ทั้งหมด เมื่อสมัยก่อนเนี่ยการค้าขายเนี่ยจะต้องใช้เรือเสาปั้นจั่นเนี่ยก็จะเป็นท่าขนถ่ายสินค้าของอำเภอตะพานหินลงเรือ แล้วก็ล่องไปที่ปากน้ำโพ ไปที่อยุธยาแล้วก็เข้าไปสู่กรุงเทพ ผมก็เป็นเด็กเกิดที่นี่และโตที่นี่เห็นเรื่องราวของเสาปั้นจั่นมาก็ประมาณตั้ง60 ปีแล้ว แล้วก็พอดีบ้านเนี้ยมันถูกทิ้งไว้เฉยๆเราก็มีความรู้สึกว่าเราควรจะมารีโนเวทบ้านหรือฟื้นชุมชนเราให้กลับมามีลมหายใจอีกครั้งหนึ่งผ่านรูปถ่ายบ้างรวบรวมจากคนในชุมชน แล้วก็จากเอกสารที่เราได้ค้นคว้ามา อยากจะเชิญชวนลูกๆหลานๆเนี่ยให้กลับมาที่บ้านเก่าเสาปั้นจั่นไงจะได้รู้รากเหง้าของเรามาแล้วก็บอกต่อไปบอกเพื่อนว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีอะไรดีๆเนี่ยให้มาสัมผัสพอเขาเข้ามาเขาก็มีความสุขผมก็มีความสุข